บทสวดมนต์ทำวัตรเช้า พร้อมคำแปล พร้อมบทแผ่เมตตา และบทอุทิศบุญ โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดปฏิบัติดีแล้ว ตัมมยังภควันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิ สักกาเรหิ ยะถาระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนภันเตภควา สุจิระปรินิพพุโตปิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลัง อิเม สกาเรทุกขตะปันนาการะภูเต ปฏิคันหาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบ หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตปุพพภาคะนะมะการังกโรมะเส นะโมตัสสะภควโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภควโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภควโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันธรรมยังพุทธาภิถุติงกโรมะเส โยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสะเทวกังสมาระกังสะพรหมกังสัสสะมณพรามณิงปะชังสะเทวมนุสสังสะยังอภิญญาสัจฉิกัตตวาปเวเทสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้ง ด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้ พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานะกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สาตทังสัพยัญชนัง เกวละปริปุณณังปริสุทธัง พรัหมจริยังปกาเสสิ ทรงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ ตะมหังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตะมหังภควันตัง ศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นด้วยเศียรเกล้า กราบระลึกถึงพระพุทธคุณ หันธรรมยังธัมมาภิทุติงกโรมะเส โยโสสวาคาโตภควตาธัมโม พระธรรมนั้นใดเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตะมหังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตะมหังธัมมังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเศียรเกล้า กราบระลึกถึงพระธรรมคุณ หันธรรมยังสังฆาภิทุติงกโรมะเส โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตะมหังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตะมหังสังฆังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงเกล้า กราบระลึกถึงพระสังฆคุณ หันธรรมยังรัตนัตตยัปปนามะคทายโยเจวะ สังเวคะปริกิตตนะปาทัญจะพนามเส พุทโธสุสุทโธกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจห้วงมหรรณพ โยจันตะสุทัพพระญาณโลจะโน พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด โลกัสสะปาปูปะกิเลสฆาตโก เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก วันทามิพุทธังอะหะมาทะเรนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโมปะทีโปวิยะตัสสะสัตถุโน พระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป โยมัคคะปากามะตะเพทะพินนะโก จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตตโร โยจะตะทัตถะทีปะโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตตระและส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตตระนั้น วันทามิธัมมังอะหะมาทะเรนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุเขตาภยติเขตสัญญิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โยทิฏฐสันโตสุขตานุโพธโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด โลลัปปะหีโนอริโยสุเมธโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันทามิสังฆังอะหะมาทะเรนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิเจวะเมกันตะภิปูชเนยกัง วัตถุตยัง วันทายตาภิสังขตัง ปุญญังมะยายัง มะมะสัพพุปัทถวา มาโหนตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยา บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัย อันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ ขออุปัทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น อิทะตถาคโตโลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ อุปสมิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโพธคามีสุขตัปปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มยันตังธัมมังสุตตวาเอวังชานามะ พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปิจฉังนะ ลภติตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั่นก็เป็นทุกข์ สังขิตเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ เสยทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานักขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทนูปาทานักขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานักขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารูปาทานักขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานักขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสังปริญญายะ เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปทานขันธ์เหล่านี้เอง ทระมาโนโสภควา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนม์อยู่ เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ ย่อมแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมาก เอวังภาคาจะปนัสสะภควโต สาวเกสุ อนุสาสนีพหุลาปวัตติ อนึ่ง คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจัง วิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตา เวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขาราอนัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ ตามะยังโอตินนามหะ พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว ชาติยา โดยความเกิด ชรามะระเนนะ โดยความแก่และความตาย โสเกหิ ปะริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ โดยความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย ทุกโขตินนา เป็นผู้ถูกความทุกข์หยั่งเอาแล้ว ทุกขปะเรตา เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว อัปเปวะนามิมัสสะเกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะ อันตะกิริยาปัญญาเยธาติ ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ สำหรับอุบาสกอุบาสิกาสวด จิระปรินิพพุตัมปิตัง ภควันตัง สรณังคตา เราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสรณะ ธัมมัญจะสังฆัญจะ ถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วย ตัสสะภควโต สาสนัง ยถาสติยถาพลัง มนสิกโรมะ อนุปฏิปัชฌามะ จักทำในใจอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลัง สาสโนปฏิปัตติ ขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย อิมัสสะเกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะอันตะกิริยายะสังวัตตตุ จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด บทอุทิศบุญ หันธรรมยังอุทิสนาทิสทานะคทายโยภนามเส อิมินาปุญญกัมเมนะ ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตตรา อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริยูปการาจะ และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจะยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา สูรจันทร์และราชา คุณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พรัหมมาราจะอินทาจะ พรหมมารและอินทราช โลกปาลาจะเทวตา ทั้งทวยเทพและโลกบาล ยโมมิตามนุสสาจะ ยมราชมนุษย์มิตร มัชฌัตตาเวริกาปิจะ ผู้เป็นกลางผู้จ้องผลาญ สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขศานต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกข์ทน ปุญญานิปกตานิเม บุญผองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจะติวิทังเทนตุ ให้สุขสามอย่างล้น ขิปปังปาเปถะโวมะตัง ให้ลุถึงนิพพานพลัน อิมินาปุญญกัมเมนะ ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนะจะ และอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปปาหังสุลเพเจวะ เราพลันได้ซึ่งการตัด ตัณหุปาทานะเชทนัง ตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวะนิพพานโตมะมัง กว่าเราจะถึงนิพพาน นัสสันตุสัพพทาเยวะ มลายสิ้นจากสันดาน ยัตถะชาโตภเวภเว ทุกๆภพที่เราเกิด อุชุตจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สันเลโควิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาลาลพันตุโนกาซัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุญจะวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปะวโรนาโถ พระพุทธผู้บวรนาถ ธัมโมนาโถวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโถปัจเจกพุทโธจะ พระปัจเจกพุทธสม สังโฆนาโถตโรมะมัง พบพระสงฆ์ที่พึ่งพยอง เตโสตมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพนั้น มาโรกาซังละพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทัสสะปุญญานุภาเวนะ ด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง มาโรกาซังละพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทอญ คำแผ่เมตตา หันธรรมยังเมตตาภารนังกโรมะเส อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิทุโคโหมิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์ อเวโรโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีเวร อัพยาปัชโชโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อนีโคโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุข สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตาอัพยาปัชฌาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนีฆาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล สัพเพสัตตาลัทธสัมปัตติโตมาวิคัจฉันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมัฏฐายาทา กัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสันติกัลยาณังวาปาปะกัง วาตัสสะทยาทาภวิสันติ จักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จักต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป จบ บทสวดมนต์ทำวัตรเช้า อุทิศกุศลและแผ่เมตตา